ซึ่งน้องคนนี้ค่ะจะเป็นจอภาพแบบ multi touch แบบ LED ซึ่งฟิล์มตัวนี้นะคะก็คือเหมาะเลยค่ะกับคนที่อยากให้ภาพเนี่ยดูชัด ดูแจ่มดูสดดูใสค่ะเขามีหน้าจอใหญ่แล้วก็รองรับ Apple Pencil 2 ได้ด้วยใช้ฟิล์มตัวนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ Focus Paper Like นะคะ ตัวนี้เป็นฟิล์มกระดาษค่ะทุกคนทำให้เวลาเราเขียนอะไรเงี้ยก็จะเหมือนแบบเฮ้ยเธอฉันเขียนบนกระดาษจริงๆอะไรเงี้ย สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกแล้วนะคะกับโฟกัสรีวิววันนี้เด้อบอกเลยว่าแบบเอ้ยแปลกหูแปลกตาหรือเปล่านะ เราไปทำอะไรมาอ๋อเราแบบไปทำเลสิกมา ดูไม่ออกกันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งนี่ค่ะเราก็ได้มาจับมาจองกันแล้วเรียบร้อยนะคะ กับ iPad Air 5 ของเรานี่เองค่ะ คือบอกเลยนะคะน้องเป็นสีม่วงละมุนตุ้นน่ารักเวอร์ ซึ่งน้องคนนี้นะคะเขามีจุดเด่นมากมายหลายหลากเลยค่ะ ให้ได้เลือกใช้งานกันตามสไตล์เลย แต่กระนั้นแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสไตล์ไหนฟิล์มโฟกัสก็มีให้พร้อมครบทุกสไตล์เลยค่ะทุกคนจะเป็นยังไงก็ไปดูกัน โอเคค่ะ เรามาดูฟิล์มแบบแรกของเราเลยนะคะ นั่นก็คือ นี่ค่ะฟิล์มแบบกระจกใสนั่นเองบอกเลยนะคะว่าฟิล์มกระจกใสเนี่ยเขาทำมาเพื่อคนที่ชอบภาพชัดภาพสวยภาพคมภาพเลิศอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่าน้องเขาเนี่ยมีความใสมากๆ แล้วก็เขาเป็นกระจกด้วยนะคะ ช่วยปกป้องหน้าจอของทุกคนไม่ให้มีรอยขีดข่วนแน่นอนค่ะซึ่งฟิล์มตัวนี้นะคะก็คือเหมาะเลยค่ะกับคนที่อยากให้ภาพเนี่ยดูชัด ดูแจ่มดูสดดูใสนะคะ เพราะว่าฟิล์มตัวนี้จะช่วยชูจุดเด่นของเจ้าน้อง iPad Air 5 ตัวนี้ขึ้นมาค่ะ นั่นก็คือเรื่องของจอ Liquid Retina นั่นเอง ซึ่งน้องคนนี้ค่ะจะเป็นจอภาพแบบ Multi Touch แบบ LED ด้วย ขนาดนะคะอยู่ที่ 10.9 นิ้วค่ะ ความละเอียดอยู่ที่ 2360 คูณ 1640 ค่ะ แล้วก็เขามีพิกเซลอยู่ที่ 264 ppi ค่ะทุกคน ด้วยความที่หน้าจอน้องชัดขนาดนี้ค่ะทำให้เราสามารถมองเห็นรายละเอียดที่ชัดเจนของน้องได้เลย ซึ่งฟิล์มตัวนี้ก็จะเป็นฟิล์มใสที่ใสมากๆเลยนะคะเหมาะค่ะกับการใช้งานทั่วไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการชมคอนเทนต์ การดูหนังหรืออะไรอย่างนี้ทั่วไปทำได้สบายๆเลยค่ะทุกคน ใช้งานเต็มที่กันไปเลย ด้วยความที่ iPad Air 5 นะคะเขามีหน้าจอใหญ่แล้วก็รองรับ Apple Pencil 2 ได้ด้วยค่ะทำให้การจับการทัชของน้องเขาเนี่ยค่ะเรียกได้ว่าลื่นไหลแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยทีเดียวค่ะ เวลาแบบ sync กับปากกาอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็จะมีความแบบ
เฮ้ยเธอฉันเร็วจังเลยเห็นไหมเอ้ยเร็วมากเวอร์อะไรอย่างนี้นะคะ
ทำให้เวลาเราวาดหรือเขียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะมีความรวดเร็วแล้วก็เครื่องไม่หน่วงด้วยค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากจะวาดจะเขียนได้สะใจกว่านี้นะคะ ก็คือต้องใช้ฟิล์มตัวนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ Focus Paper Like นะคะ ตัวนี้เป็นฟิล์มกระดาษค่ะทุกคน ก็จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มอรรถรสในการวาดเขียนของเพื่อนๆได้มากขึ้นนั่นเองทำให้เวลาเราเขียนอะไรเงี้ย ก็จะเหมือนแบบเฮ้ยเธอฉันเขียนบนกระดาษจริงๆอะไรเงี้ย เขียนลงกระดาษ เขียนมันไปหมดทุกอย่าง แต่ว่านะคะถ้าใครที่ต้องการการปกป้องที่มากกว่าตัวนี้นะคะ เรามีอีกแบบหนึ่งมาแนะนำค่ะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ Focus TG Paper Like นั่นเองค่ะ ก็คืองงใช่ไหมคะว่าเอ้ยสองตัวนี้มันมีความแตกต่างกันยังไงสำหรับคนที่ชอบการเขียนฟิลกระดาษเฉยๆ ปกป้องริ้วรอยนู่นนี่นั่นอะไรกรุบกริบอะแนะนำว่าเป็น Paper Like ดีกว่าค่ะ แต่ว่าถ้าคนที่ชอบการปกป้องที่มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แนะนำตัวนี้ค่ะเป็น TG Paper Like Temper Glass นั่นเองค่ะ เพราะว่าตัวนี้ค่ะเป็นฟิล์มกระจกนะคะ ตัวนี้เป็นกระจก ตัวนี้เป็นฟิล์มธรรมดาเนาะ ก็เหมาะกับคนที่แบบเฮ้ยเธอฉันสมบุกสมบันนิดนึง ฉันอยากได้ฟิล์มเนื้อกระดาษด้วย ฉันก็อยากปกป้องแรงๆ เพราะว่าฉันกดแรง hardcore อะไรเงี้ย เออจริงๆก็แนะนำตัวนี้ แต่ใดๆก็ตามแต่นะคะ ก็แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของเพื่อนเลยค่ะว่าจะเลือกแบบไหน แต่ใดๆก็อย่าลืมเลือกโฟกัสนะคะ นอกจากคนที่ชอบวาดชอบเขียนแล้วนะคะเจ้าตัว iPad Air 5 เนี่ยก็ยังเหมาะสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมอีกด้วยค่ะทุกคน คือแบบเฮ้ยเธอเนาะเขาเล่นเกมได้ดีนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าชิปเซ็ตของน้องเขานั่นเอง เป็นชิปเซ็ต M1 แล้วก็ชิปเซ็ต M1 เวอร์ชันนี้นะคะ ก็จะมีประสิทธิภาพมากกว่า iPad Air 4 ถึง 60%กันเลยทีเดียวค่ะทำให้เวลาเราเล่นเกมเนี่ยก็คือมีความสะใจ มีความสนุกสนาน ตามสบาย happy มีความสุขค่ะ แต่กระนั้นใด ๆ ก็ตามแต่นะคะ ถ้าเพื่อนๆที่จะเล่นเกมก็อย่าลืม นี่เลยค่ะ ติดฟิล์มกระจกกันรอยแบบด้านไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าตัวนี้ค่ะเหมาะสำหรับสายเล่นเกมที่สุดแล้วเด้อรู้ไหมเพราะอะไร เพราะว่า touch ลื่นมากๆค่ะทุกคนเนี่ยหน้าจอของเขาเนี่ยค่ะจะมีความเป็นแบบด้านใช่ปะลดแสงสะท้อนได้ดี แล้วก็สามารถกดนู่นกดนี่ได้แบบตามใจสบายๆได้เลยค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีประสิทธิภาพในการลดรอยนิ้วมือได้ดีอย่างชะงัดนักเลยค่ะ เออเป็นไงล่ะสะใจที่สุดสำหรับคนที่เป็นสายดูหนังหรือว่าแบบคอหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาน่าจะชื่นชอบน้อง iPad Air 5 เหมือนกันค่ะ เพราะว่าน้องเขาเนี่ยนอกจากจะมีหน้าจอที่ใหญ่แล้วนะคะ ความสว่างของน้องเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 500 nit ค่ะทุกคนก็คือแบบมีความค่อนข้างที่จะสว่าง แล้วก็รับชมคอนเทนต์ได้แบบสะใจกันเลยทีเดียว เออทำให้เราเนี่ยเห็นสีสันที่สว่างสดใสแล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะทำให้การจ้องจอของเราเนี่ยเป็นแบบเพลิดเพลินจำเริญใจโตรุ่งโตรุ่งหน่อยเนาะแต่ใดๆก็ตามแต่นะคะถ้าเพื่อนๆโตรุ่งขนาดนี้จ้องกันเก่งขนาดนี้ เราแนะนำฟิล์มตัวนี้เลยค่ะทุกคน นี่ค่ะอย่าลืมนะคะ ติดฟิล์มกระจกแบบ blue light cut หรือว่าถนอมสายตาด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะจะช่วยตัดแสงสีฟ้าที่เป็นอันตรายต่อดวงตาของเพื่อนๆนะคะ ที่ออกมาจากโทรศัพท์ได้เลยค่ะ ซึ่งเจ้าตัวฟิล์มตัวนี้นะคะ แบบถนอมสายตาเนี่ยเวลาติดเนี่ยจะเห็นได้ว่าน้องเขาเนี่ยจะมีแสงค่อนข้างที่จะ drop ลงมาเล็กน้อยค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีความสามารถพิเศษในการกรองแสงสีฟ้าได้มากถึง 70%ค่ะ แต่ว่าใดๆก็ตามแต่เราก็สามารถชมคอนเทนต์ได้แบบเพลิดเพลินจำเริญใจเหมือนเดิมเด้อเออ ไม่ผิดหวังแน่นอน เรียกได้ว่านะคะมีหลากหลายแบบหลากหลายสไตล์ให้เพื่อนๆเลือกกันเลยทีเดียวค่ะบอกเลยว่าไม่หวานไม่ไหว ถ้าใครชอบแบบไหนก็เลือกกันได้ตามสบายเลยนะคะโอ้โหจะกองเต็มหน้าอยู่แล้ว เออมีเยอะขนาดนี้ก็เลือกกันหน่อยนะ แต่ใดๆก็ตามแต่นะคะ แม้ว่าน้องเขาเนี่ยจะมีฟังก์ชันการใช้งานที่แตกต่างกันตามไลฟ์สไตล์ถูกปะแต่ว่าสิ่งหนึ่งนะคะที่น้องเขาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเหมือนกันเมื่อกี้นะคะที่โชว์ออกมาเนี่ยก็คือ คุณสมบัติที่ช่วยปกป้องหน้าจอไม่ให้มีริ้วรอยแปดเปื้อนใด ๆ นั่นเองค่ะทุกคนคือบอกเลยค่ะว่าขึ้นชื่อในเรื่องของโฟกัสแล้วเนี่ยการปกป้องเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งแน่นอนค่ะ เวลาเราจะใส่อะไรพกพาไปไหนเนี่ยก็บอกเลยค่ะว่ามั่นใจได้เต็มที่จะทำอะไรก็ทำได้โฟกัสเนี่ยก็เอาอยู่ค่ะ ที่สำคัญนะคะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยน้องติดง่ายมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์นี้หรือว่าไปที่โฟกัสช็อปหรือว่าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยนะคะ ราคาเนี่ยก็จะตามนี้เลยค่ะทุกคน บอกเลยค่ะว่าคุ้มค่ามากๆ เอาจริงๆก็เลือกสรรได้ตามสบายเลยนะ ยังไงก็อย่าลืมไปติดกันนะคะ ให้โฟกัสเนี่ยช่วยปกป้องหน้าจอของคุณเด้อ เอาละค่ะทุกคนโฟกัสรีวิวเทปนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ และถ้าใครมีข้อสงสัยอยากสอบถามอยากแชร์ได้เพิ่มเติมเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์กันที่ข้างล่างได้เลยเด้อโอเคค่ะ และเมื่อซื้อมือถือหรือว่าซื้อ iPad แล้วนะคะ ก็อย่าลืมติดฟิล์มโฟกัสกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย